You can put me on airplane mode. You still gotta think about me. You want someone to hold. You still gotta think about me. Take you all night.
การเตรียมความพร้อมเพื่อตรวจร่างกายทารก 1. การเตรียมสถานที่ 2. การเตรียมอุปกรณ์ในการตรวจร่างกายทารก 3. การเตรียมทารกแรกเกิด ในการเตรียมสถานที่ต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับการตรวจ และมีการเตรียม Radiant Warmer เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ทารกในขณะตรวจร่างกายทารก อุปกรณ์ในการตรวจร่างกายทารก ได้แก่ Stethoscope ปรอทวัดไข้ทางทวารหนัก วาสลีน สายวัดที่จะวัดสัดส่วนของเด็ก ขั้นตอนการประเมินทารกแรกเกิด 1. ล้างมือให้สะอาด 2. ดูสภาพความพิการของเด็ก ดูบริเวณสีผิวว่ามีสีคล้ำหรือสีซีดหรือไม่ 3. การวัดสัดส่วนของเด็ก โดยจะเริ่มการวัดที่บริเวณศีรษะของเด็ก บริเวณเหนือคิ้ว โดยวัดผ่านกระดูกหน้าผาก และวัดส่วนที่นูนที่สุดของศีรษะ อ่านค่าตัวเลขที่บรรจบกันบริเวณเลข 0 ให้ใช้สายวัด วัดรอบหน้าอกของเด็ก โดยวัดผ่าน nipple line
You can put me on airplane mode. You still gotta think about me. You want someone to hold. You still gotta think about me. It can take you all night for the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane.
4. การวัดรอบท้อง ให้วัดโดยผ่านสะดือ
I never thought I'd feel like this. Ooh, never thought I could.
5. การวัดความยาวของเด็ก โดยให้วัดส่วนที่สูงที่สุดของศีรษะ โดยจับทารกนอนตะแคง แล้วใช้สายวัด วัดจากบริเวณที่สูงที่สุดของศีรษะ ค่อยๆ ไล่สายวัดไปตามลำตัวของทารก จนถึงส้นเท้า แล้วอ่านค่าตัวเลขที่อยู่บริเวณตรงส้นเท้าของเด็ก 6. การดูความผิดปกติของศีรษะทารกที่เกิดจากการคลอด 7. การตรวจบริเวณคิ้ว ดูบริเวณตาว่าบวมหรือมีอาการท่อน้ำตาตันหรือไม่
Feel like this. Ooh, never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit. Be on my. I'm spending
8. การตรวจบริเวณหู ให้สังเกตบริเวณใบหูว่ามีความผิดปกติจากอาการใบหูเกาะต่ำหรือไม่ และการตรวจสอบรูหู รวมไปถึงติ่งบริเวณใบหู 9. การดูจมูก ต้องดูภาวะรูจมูกอุดตัน 10. การดูปากให้ดูอาการปากแหว่ง โดยต้องอ้าปากดูอาการเพดานโหว่ การวัดอุณหภูมิของเด็ก ให้นำปรอทสอดบริเวณรูทวารหนัก เพื่อวัดอุณหภูมิ หลังจากนั้นให้นำออกและทำความสะอาดให้เรียบร้อย 11. การตรวจสอบระยางค์ของเด็ก โดยการตรวจบริเวณแขนและขาว่ามีความพิการหรือไม่ โดยนับนิ้วของเด็กให้ครบถ้วน นอกจากนี้ต้องดูการติดกันของนิ้วมือและนิ้วเท้า ต่อไปเป็นการดูบริเวณขา โดยการดูข้อสะโพก ให้จับเด็กยกขึ้น ข้างใดที่ข้อสะโพกหลุด ขาจะมีความยาวกว่า 12. การดูบริเวณเท้า โดยการตรวจสอบอาการเท้าปุก การตรวจรีเฟล็กซ์ของเด็กจำนวน 6 รีเฟล็กซ์ 1. Rooting reflex การใช้นิ้วเขี่ยแก้ม ถ้าเขี่ยแก้มฝั่งไหน เด็กหันหน้าไปฝั่งนั้น เวลาที่เด็กกินนมแม่ เวลาหัวนมแม่มาเขี่ย จะสามารถทำให้เด็กกินนมแม่ได้ 2. Sucking reflex ใช้หัวนมแม่หรือมือสะอาด แตะริมฝีปากจนถึงลิ้น โดยที่เด็กจะอม 3. Moro reflex วางเด็กลงกับพื้น ตบเบาๆ ข้างๆ เด็ก เด็กจะผวาและทำมือเป็นรูปตัว V 4. Tonic neck reflex โดยจับแขนข้างหนึ่งชูขึ้นข้างบน เด็กจะหันหน้าขึ้นไป 5. Palmar grasping reflex นำวัตถุเข้าใส่บริเวณอุ้งมือ เด็กจะกำวัตถุนั้นแน่น 6. Stepping reflex อุ้มทารกในท่ายืน ศีรษะยื่นไปด้านหน้าเล็กน้อย ทารกเหมือนจะก้าวเดินทีละก้าว โดยวางเท้าข้างหนึ่งไว้ข้างหน้าเท้าอีกข้าง